โอเคค้างครับ มาแล้วฮะ
อยากได้อารมณ์แบบสนิทสนิทก็สักสามร้อยสองรอบ
สองรอบเหรอครับ น่าสนใจ
พี่บูมไม่ได้เม้นนะครับ น่าจะเป็นบูมอีกคนหนึ่งหรือเปล่า
สองรอบจะเหนื่อยไหมเหรอครับ ถ้าคนละวันก็โอเคครับ มันคงวันเดียวกันไม่ได้ แต่ว่าถ้ามันทำให้แบบ มันทั่วถึงมากขึ้น ก็ยินดี แต่ก็ต้องเอาจริงเดี๋ยวก็คงไปสำรวจก่อนนะครับว่า
ใช่
ว่าว่า
จะทำเป็นแบบสอบถาม
อืม แต่คงทำแบบเป็นแบบ documentary ต่างๆครับว่า จะมากันจริงๆไหม สะดวกที่ไหนอะไรยังไงเวลากี่โมงวันที่เท่าไหร่เดือนไหน
ใช่จะมากันทางไหน
เพราะว่าจริงๆเราตกลงกันทางฝั่งเราไว้ว่า เหมือนจีคุยกับเซฟไว้ว่าแสนห้า แสนห้า subscribe อะทาง YouTube อะจะทำ meet แล้วตอนนี้มันแสนแปดใช่ไหมทุกคน คือจริงๆมันเลยมาแล้วแหละ แต่ว่ามันติดโควิดไง มันก็เลยเริ่มไม่ได้ แล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่าต้อง ต้องคุยแล้วแหละ เพราะว่ามันก็ต้องใช้เวลาในการเตรียมงาน ก็เป็นหลักเดือนใช่ไหม กว่าจะ กว่าจะเป็นงานจริงๆก็โควิดก็คงหมดพอดีอะครับ จะเหนื่อยเปล่าจัดสองรอบ ตัวจีไม่เป็นไรครับ happy แต่ว่ามันจะได้เผื่อว่า เออ ถ้าเป็นวันเดียวไงสำหรับเขาไม่ได้ว่างวันนี้ด้วยอะไรเงี้ย
รอบแรกก็เป็นของมึงไงรอบสองเป็นของกู
โอ้ย
ก็คือรอบแรกก็คือสามร้อยคนก็คือทะลักเลยนะ
โอ้ย
รอบสองมาสามคนก็คือมีมึงมีเซฟมีต้า
เอาหมด
หมดแล้ว
มีม้าปูคนหนึ่ง
แม่กูไม่มาเลย มาผมไม่อยากเข้าแล้วลูกคนน้อยมากเลย
อยากจัดเมเจอร์เหมือนกันครับถ้าเป็นไปได้ <laughs> แต่ว่าก็คงต้องถามทางเมเจอร์แหละครับ ถามทาง saveG ไม่ได้ จริงๆ
อืม
ขอไลฟ์ตอนมีด้วยได้ไหม เดี๋ยวอาจจะต้องถามคุยกันอีกทีครับว่าจะให้มีตเป็นการแชร์ออกดีไหม
อืมใช่แล้วถ้าเป็นการแชร์ออกจะมีการแชร์ออกในแพลตฟอร์มไหน
อืม ใช่
ใช่
ไม่นี่คืออะไร <laughs> คือเหมือนรายการเลย
ทำไมอ่ะ
ก็เออ ก็จริงๆแหละ ก็คงแบบดูก่อนว่า ก็อาจจะ อาจจะจะทำคลิปลง YouTube ด้วย ต่างจังหวัดเหรอครับ จัดสี่ภาคเหรอครับ
ถ้าถ้าไปจัดต่างจังหวัดยากเดี๋ยวจีน่าซื้อแต่ละจังหวัดมารวมกันในกรุงเทพเลยมั้งใช่ไหมที่มึงพูดอยู่
<laughs> ไม่ก็คือ โดเนทไง
ไม่มึงจะซื้อจังหวัดมารวมกันเลยนี่
อ๋อใช่
เอามาวางทับทับให้เป็นชัดๆเฮ้ย
กูชื่ออะไรจีหรือตู่ <laughs> ตู่ภพธร
อ๋อไม่ไม่
ก็ไม่ได้อยู่ดีอะ
ไม่ได้มึงเอ่ยทำไมอะ
อ๋อโอเค ต่างจังหวัดเหรอครับ สี่ภาคเหรอครับ โอ้พูดยากเหมือนกันครับเรื่องนี้
จริง เฮ้ยแต่แต่แต่พูดยากจริงว่ะคือแบบหมายแต่คือถ้าพูดว่าเราสามารถไปได้ไหมไปได้แต่จะมีที่ที่ support ได้หรือเปล่า
คือไปได้แต่ว่า ใช่คืออันเนี้ยไม่ได้ปัญหาที่ตัวจีกับเพื่อนๆละ
อีกเรื่องหนึ่ง อืม
มันน่าจะอยู่ที่สถานที่กับคนจะมาไหมในภาคแต่ละภาค
ใช่เพราะเราก็ยังไม่รู้ว่าแบบที่ตรงนั้นจะมี
จะมีคนตามเราหรือเปล่า
ใช่สมมุติเราไปจัดที่แบบ
เออ อ่ะสมมติอีสานเลยอ่ะ
จังหวัด A อย่างเงี้ยจังหวัด A
เออจะสมมติจากจังหวัด A
แต่คนอยู่จังหวัด B กัน
เออก็
ที่มันไกลจากจังหวัด A ก็คือไม่ไป
ก็ไม่มาก็คือวันนั้นก็มีคนมาหกคนมั้ง
ก็จะไม่ไป
หกคนท้วนอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ก็คือเป็นพ่อมึงแม่มึงพ่อไอเซฟแม่ไอเซฟ
เออที่ขับรถไปอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดไปเลยเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดไปเลยโอ้โห
ต้องมีไฮทัชแล้วแหละ จีไม่อยากคีปตัวเองเป็นศิลปินนะครับ อยากให้เราคุยกันเหมือนแบบเป็น
จัดแพร่นะ
เพื่อนพี่น้องมากกว่า
แน่ไอเซฟ
นี
จัดแพร่
่ มาไลฟ์มามึงอะ
ถ้า ไม่ถ้าจัดแพร่นี่ก็คือ
หืม
ถ้าจัดตามจังหวัดของที่พวกกูอยู่อ่ะ
จัดแพทย์เสร็จ อ๋อเออ
มันโอมันอะโอเคมันมันอาจจะหาที่ได้ด้วยแต่ว่า
อันนั้นได้ก็สี่จังหวัด เฮ้ย
แล้ว
ทำไมเสียงสะท้อนขนาดนี้
อะสะท้อนที่อะไร
ไม่หายละหายละ
ทำไมมืดจังวะโอเค
กูปิดไฟนอนแล้วแหละ
อ๋อ
อ๋อ ใช่เหรอ ช่วงนี้นอนดึกไม่ใช่เหรอ
ฮะเปลี่ยนละนี่
เอ้า
ทำไมกูได้ยินเสียง
ดาวมึงหายอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย มันมีดาวเดี๋ยวกูไม่มีดาวได้ไงวะ
เดี๋ยววะ
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยต่อกันด้วย
โคตรเฟี้ยวเหมือน
อันนี้ก็คือเหมือนเป็น
เออเหมือนไลฟ์เดียวเลย
เขาเรียกว่าทองแผ่นเดียวกันอะไรอย่างนี้เลยปะ
เออไม่น่าใช่อันนั้นนะไม่ไม่น่ามีคำนั้นอยู่ในโลกนี้เนี่ย
เออ
คนถามเข้าใจผิด
คนด่ามาเข้าใจผิด
ฮะอะไรนะ
มันเป็นคำใหม่เว้ยเซฟพูดดิเนี่ยคนถามเข้าใจผิด
เนี่ยคนถามเข้าใจผิด
อ่าใช่เอาไว้แบบสมมติมึงเจอคำถามที่แบบว่า
เออ เอา เออ
เออคนถามน่าจะเข้าใจผิด
เออสมมติสมมติมึงแบบมึงอ่านเมลแล้วเจอแบบเออพี่จีกับพี่เซฟเป็นแฟนกันเหรอคะมึงตอบเลยเนี่ยคนถามเข้าใจผิด
ไอ้ยังงงสัส
ไว้ไว้เอาเอาไว้แบบเอาไว้แบบตอบคำถามที่แบบตอบไม่ได้ เออเอาแบบงงๆเลยกูแบบตีมึนอะไรเงี้ย feel นั้น
อืม
feel นั้น
เนี่ยแสบตาไว้อ่ะดาวส้นตีนอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ดู
โอ้ยมึงโหดไปจากไหนวะ เน็ตมึงกระตุกเหมือนกันนะ แล้วเป็นไงบ้างเนี่ย
ง่วง
ไม่ใช่ตอนนี้
สบายดี
เออดีละ
ของของกินน้อยไปหน่อย
ทำไมวะกลับบ้านทำไมของกินน้อยบ้านมึงละขายร้านอาหารไป
ฮะเออ เซ็งแม่ง เซ็งบ้านกูคือได้แต่ take home ไง ละ
อ่า
นะแล้วแล้วแม่ครัวไม่อยู่
อ่าฮะ
อืม เด็กคนเลยแม่งคงไม่อยู่
แล้วจะขายที่คมยังไงอ่ะก็เหลือแต่พวกไส้อั่วไง
ฮะไม่หมายความว่าที่กินเนี่ยในร้านอ่ะมันจะ เวลาเปิดร้านอ่ะที่จริงมันจะมีแม่ครัว แต่อันนี้คือขายแค่บางอย่างเฉย
อืม อืม ก็คือใครทำ
ๆก็คือกูทำ
โอ้ย
เอ้าแบบนี้ร้านก็เจ๊งเลยดิ
อย่างนี้คนก็สั่งกันเต็มเลยแต่แบบว่าแดกไม่ได้เลยค่ะ
จริง
เออแบบนี้ร้านมึงโดน report ไปยัง
สั่งร้านข้างๆนะโดนแล้วโดนหลายรายงานแล้ว
อันดับแรกเลยเรื่องความสะอาดอ่ะฮะ
เฮ้ยล้างมือตลอด
อ่า
จริง
ล้างมือตลอด
อืม
แต่ไม่ล้างกับข้าวเลยเหรอไม่ล้างมะนาวไง
แต่ไม่ล้าง ไม่ล้าง
ซื้อมามีไข่ไหม
ไม่ไม่ล้างมือตลอดแต่แต่จานไม่ล้างเลยใช้จานเก่า
มึงอย่าเดี๋ยวมึงโดนโดนแน่โดนเรื่องกรมอนามัยมาแน่มึง
พูดเล่นครับพูดเล่น
โดนรวบแน่
โดนลวก
เอาดีแล้วทำไมกินไม่น้อยอะ
อะไรนะ เปล่า
แล้วทำไมกินน้อยอะ
เพราะไม่มีเมจิไงล่ะ
อ่าใช่ไหมที่นั่นไม่มีเมจิเหรอโทษที
โปรตีนแบบไม่มีโปรตีนหลัก
เค เอฟ ซี ก็ไม่มีเหรอ
เอ้ยเออ เค เอฟ ซี ไม่มี
ที่แพร่มีเมเจอร์ปะวะ
อ่ะไม่มี
ไม่มีเหรอ
เอ้ยมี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 
แล้วมึงจะไปจัด แล้วมึงจะไปจัดแพ้มึงจัดที่ไหน
มันมีมีมี
โอ้เอ้ยมันมี
มีที่แพร่มีเมเจอร์กำลังสร้างหรือสร้างเสร็จแล้ววะกูจำไม่ได้วะ
กำลังสร้างเลย
เอองั้นก็จัดเมเจอร์แพร่ได้ นี่กูกำลังคุยกันว่าถ้าแบบจัดมีดอะ
จริง
มันมีหลายวิธีมากเลยเว้ยที่จะแบบแต่มันก็ต้องดูหลายๆอย่างใช่ปะนี่ว่าถ้ามันเป็นไปได้อะ จัดจังหวัดแต่ละคนที่แต่ละคนเกิดโหยากจัดเลยเนี่ย
ยากจริง แต่มันก็เกือบครบทุกภาคนะไม่มีสาม
ไม่เอาไปจัดที่ ไปจัดไปจัดนิ่นอะไรวะ
นั่นไป
สวิตเซอร์
จัดอะไร
จัดนั่น
แลนด์
ตอนแรกกูจะจัดดาวอังคารด้วยมึง <laughs> ตอนแรก
เหรอพาได้ปะ
ตอนแรกกูไปจะดาวอังคารแล้วแล้วเปิด donate เอาคนละแปดหมื่น
กูซื้อยาน
เออ นี่ดูไปแล้วว่ารวมรวมกันแสนคน
แค่ รับละ แสนคนคนละแปดหมื่น
อืม
อืม
ก็แปดร้อยล้านพอดี
เราจะไม่อ่านเมนต์เลยเหรอ
อ่านอยู่อ่านอยู่นี่อ่านอยู่
นครคืออะไรวะนคร
นครนครรออะไรวะ
เออ
นคร
เขาไม่ได้ย่อไอ้เซฟเอ้ย
กทมอ่ะเออย่อ
ว่า นคร
จัดที่อียิปต์
ถ้าจัดที่แพร่นี่คือบ้านไอเซฟก็คือต้องซื้อที่อีกที่หนึ่งอะแล้วปลูกเป็นแบบ
อ๋อ
อ๋อปลูกเป็นแบบที่ที่จัดเลยใช่
เอาเป็นลานกว้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
อ๋อมีอยู่แล้วอ่ะ
น่าจะไหว อ๋อหมายถึงว่าที่อะเนาะ
อ๋อ
ไม่ เอากูกินไม่ทันนะ
กินไม่ได้
ดึกแล้วมันดึกแล้วแหละ
ถึงแล้วหลับตาอยู่เนี่ย
ไปนอนไปละ
เดี๋ยวนี่ขออีกสองนาที
เออ
มาสุพรรณไหมคะไม่ไปครับเราเล่น
ครับ โอ้มึงคุยเองแล้วกัน
บูลลี่เหรอ บูลลี่เหรอ
เราเล่นเราเล่น
บูลลี่มาละกูไม่เกี่ยวละอันนี้ถ้ามึงโดนดราม่า
บูลลี่เหรอ
ไม่ได้พูดเล่น
กูบอกเลยว่าไม่เกี่ยวกับกู
เดี๋ยวเขาขึ้นแฮชแท็กแน่เซฟสุพรรณ มึงโดนแน่
เซฟสุพรรณเซฟสุพรรณจากเซฟใจสวัสดิ์ ไม่เอานะทุกคนอย่านะเดี๋ยวโดนแน่ อย่าเลยขอร้อง พิษโลกมา เอา
พิษโลกนี่ไปบ่อยมากเลย
พิษโลกผ่านบ่อยมากเลยนะ
เออ ไว้ไหว้พระ ร้องเพลงดิ
บอกให้บูมแหละ
อืมบอกบูม
อืมร้องสิบูม
เนี่ยคนถามมันก็ใจผิด
ใช่เนี่ยคนถามก็จะผิด
อย่างเงี้ยตัวอย่างของคำว่าคนถามว่าเข้าใจผิด
อยู่ อยู่ๆก็โยนโยนอะไรไปตัวไม่รู้
หมายถึงมึงอ่ะ
หาดใหญ่ เขาให้ไปหาดใหญ่
ไปฟังดูละ
ไก่ทอดไก่ทอดบอกว่าวะไก่ทอดหาดใหญ่
เออไปฟังเออไก่ทอดใจอะไรใช่ใช่
แต่ที่หาดใหญ่เขามี เค เอฟ ซี
เออมี
แล้วไก่ย่างอะไรอ่ะ
ก็กิน เค เอฟซี ได้
ก็กิน เค เอฟ ซี ที่หาดใหญ่ก็ได้มั้ง
ใช่
แล้วถ้าไก่ย่างต้องที่ไหน
ไก่ย่างต้องที่
ไก่ย่างสุพรรณ ไก่ย่างปากโอ่ง
สุพรรณไก่ย่าง
ไก่ย่างอบโอ่ง
สุพรรณไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเหรอวะ
ไม่รู้
ไม่รู้อ่ะ
อ๋ออยุธยาก๋วยเตี๋ยวน้ำตกอ่ะ
นะแล้วแล้วจังหวัดอื่นอ่ะ
แล้วแพร่มันมีอะไรอร่อย
อย่าง
เออแพร่มีอะไร
สวนไทรทองไงล่ะ
ไม่เอาสดไทยทองดิเอาแบบของขึ้นจังหวัดดิ
โส โสใส่ทองที่ take home โดยน้องเซฟอะเหรอ
ของขึ้นจังหวัดเหรอแพร่เหรอ น้ำย้อยอย่างเงี้ยเหรอพวกขนมจีนเอ้ยพวกข้าวซอยอย่างงี้ปะกูไม่รู้อ่ะ
อืม เอ้า
อ้าว
แพร่ต้องไม้สักสิ
เหรอ แล้วของนนท์บ้าน
ก็คือกินไม้สักเหรอ
กินไม่สักเหรอ
แดกถั่ว
รอก็สามารถกินไม่สักได้เหรอ
ที่เอาไก่ย่างวิเชียรบุรี
ใช่ แค่วิเชียรบุรีนี่ของที่ไหน
อืม
แพร่ไส้อั่วไง
แล้วนนท์นนทบุรีมันคืออะไรวะ บ้าน
ทุเรียน
นนทบุรี
อ๋อทุเรียนทุเรียนใช่ใช่ทุเรียนทุเรียนนนท์ไง
ละละละพิจิตรอ่ะจระเข้กินจระเข้
ใครอยู่พิจิตรก่อน
ละอันนั้นนะ
เอาลพบุรีอะ <laughs> กินลิงเหรอไม่ได้ปะ
กินลิงเหรอแล้วกลัวสมอง
<laughs> ลพบุรีกินลิง
แล้วราชบุรีกินโอ่ง
โอ้ยแพ้กันอร่อยเลย
ไปนอนดีกว่าบ๊ายบาย
เออโอเคฝันดี
บาย
แบตหมดแล้วไปปะ
ใช่
โอเค บ๊ายบายครับทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Happy Birthday นะครับ
สุขสันต์วันปีใหม่ครับ